ว้าว ไม่ได้เล่นเกม Among Us มานานแล้ว ไม่รู้อัปเดตอะไรมามหาศาลก็ไม่รู้ ได้ข่าวว่ามีแบบใหม่มาด้วย โอเค เดี๋ยวดูแล้ว ผมจะกดเข้าออนไลน์ แล้วก็ฟรีเกม แบบใหม่นี่เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เราจะผมก็จะมาหาห้องกัน อื
Okay.
ม เอาห้องนี้แล้วกัน อุ้ยสีแดงอยากได้สีขาวว่าต้องแบบเข้ากับหมอเป็นแบบเอ่อว้าว คือไม่ได้เล่นเกม Among Us นานมาก โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยแล้วกัน ไปกันนะจุดเวลานี้ โอ้โห crewmate ไหนๆก็มาอัดคลิปแล้วเป็น impostor หน่อยได้ไม่ได้เหรอผมจะเข้าไปในห้องนี้แล้วกัน ห้องอะไรก็ไม่รู้
Okay.
เดี๋ยวก่อนผมมี quest ตรงไหนบ้างโอ้ยเพื่อน เอ่อ อุ้ยนี่อะไรอ่ะ เด็ดโอ้โห มีทิ้งส่งนี้ด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดไปเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆอืม quest ผมอยู่ตรงนู้นจุ๊บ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 ตรงไหนอ่ะ
Okay.
ในโถส้วมเนี่ยเหรอ
ตายแน่
เอออาเจ๊เมื่อกี้ตายไวไปหน่อย อีกเกมละกัน โอ้ยสีเหลืองทำไมจะเป็นสีเหลือง เมื่อกี้ผมเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้า โอ้ my god ก็ตอนนี้ดูซิว่าจะเป็น crewmate ไหมสุดท้ายก็เป็น โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห เดินช้ามากเลยแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอีกแล้วอะไรแต่ไม่เป็นไรพอมีหนึ่งสองสามสี่สี่ quest นะ เขาน่าจะปรับ quest ให้น้อยมาก เปิดมาก็ปิดระบบหายใจ จะหายใจได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ตรงตรงนี้คือที่ไหนเนี่ย เอ่อ ว้าย สีขาว อย่ามากินกับฉัน ใส่ด้วย อ้าว เปิดไฟ อ๋อ เมื่อกี้ไม่ใช่ออกซิเจน เป็นไฟ quest ผมอยู่ตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่ตรง อันนี้สีน้ำเงินตายเรียบร้อย เรียบร้อย โอเค โอ้โห อะไรคือตายสี่ อะไรเนี่ย สีขาวบอกว่าแค่สีขาวบอกว่าผม ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เอาทำไมเขาปรับปรุงแบบนี้อ่ะ เฮ้ย เขาปรับปรุงแบบไหน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันพิมพ์ไม่ได้แล้วสินะ no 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 มันกดตรงไหนอ่ะ ก่อน นี่ นี่ นี่นี่ no no <laughs> สีขาวแน่ๆ white แน่ๆ color white เอ่อ มันกดตรงไหนนะ อืม เอ่อ สี สีขาวชื่อว่าอะไรนะอ่ะโอเค ผมยังไม่ตายเด้อแบบวุ่นวายมากคือแบบหาไม่เจออะเข้าใจอารมณ์แบบหาคำไม่เจอไหม คือพิมพ์พิมพ์เอาก็ได้ไหมเนี่ยงั้นเหลือสอง impostor เหลือสองคนอาจืบอาจืบอาจืบปิดไฟอีกแล้ว เอาเปิดไฟแล้ว งงไหมไม่งง ไม่ต้องงงหรอก ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest สัก quest เลยเนี่ย ขึ้นไป ขึ้นบันได ขึ้นบันได นี่ไงเจอแล้ว คืออะไรอะใครทำ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาแล้วว่าเขาให้เราทำอะไรนะแล้วปิดออกซิเจนเนี่ย ปิดออกซิเจนทำไม ฮัลโหล ออกซิเจนไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อน เอ้า อะไรคือแบบงงมากเลย งงแบบงงมากๆ งงมากๆเลยแบบงงมากเลย อะไรอ่ะ ฮัลโหล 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 ก็คือแบบว่างงมากแบบงงมากๆแบบแบบงงมากเลยแบบอะไรโอเค อยู่ๆแบบออกซิเจนเข้าใจแต่ว่าตายไวไปไหมตั้งแต่ตาแรกแล้วอยู่ก็แบบตายแววเขาแล้วอยู่สีขาวก็มาหาว่าผมเป็น ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนก็ก็คือถึงจะคลิปนี้ก็อาจจะแบบงงๆหน่อยก็แบบไม่ได้เล่นนานเลยวันนะก็ในคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เก้าสู่สี่ร้อย subscribe ไปกันเดี๋ยวใกล้ถึงสี่ร้อยแล้วใกล้มากๆแล้ว ก็พยายามกันหน่อยก่อนตอนนี้ใกล้ถึงสี่ร้อยแล้วไม่รู้ว่าสี่ร้อยหรือห้าร้อยจะมีแจกอะไรอีกไหมแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดผมไปไหนไม่คือแบบอยู่แต่บ้านแบบบ้าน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 เลยอ่ะคือจะไปซื้ออะไรซื้อบัตรกรีน่ามาแจกก็ไม่ได้นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย